สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ Lama news จะพาท่านผู้ชมมายังสมรภูมิ การสู้รบ ระหว่าง รัสเซียและประเทศยูเครน ในวันนี้การสู้รบ มีความดุเดือดเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในภูมิภาคคูส กองทัพยูเครนสามารถยึดคืนพื้นที่จากการรุกครั้งใหญ่ของทหารรัสเซีย ได้เป็นผลสำเร็จ และอีกแนวรบหนึ่งที่มีความคืบหน้าเป็นอย่างมากสำหรับกองทัพยูเครน คือพื้นที่เมืองทอเรส ซึ่ง ที่ผ่านมา กองทัพรัสเซีย ได้ยึดพื้นที่ ไปพอสมควร และในวันนี้ กองทัพยูเครนสามารถยึดคืนพื้นที่ เมืองทอเรส กลับจาก กองทัพรัสเซียได้ พอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งการสู้รบในบริเวณนี้เป็นการสู้รบในเขตตัวเมือง เป็นตึกต่อตึก ซึ่งมีความยากลำบาก และ อันตรายเป็นอย่างมาก นั้น ผลจากการสู้รบ ในวันนี้ ทำให้ กองทัพรัสเซียสูญเสีย กำลังพล ไปเป็นจำนวนมาก ก่อนอื่นแอดมินขอกล่าวไปท่านผู้ชมในการรายงานเงินเดือนของพลประจำการ ที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ สามแสนสองหมื่น ล้านบาท ครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ทักท้วง เข้ามา ช่วยกันติชมนะครับ ขอบคุณครับ ในวันนี้ทหารรัสเซีย เสียชีวิต หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นาย รวม หกแสนเก้าหมื่นสองพันแปดสิบ นาย ได้รับการชดเชยเป็นเงินทั้งสิ้น หกแสนเก้าหมื่นสองพันแปดสิบ ล้านบาท ทหารที่ได้รับบาดเจ็บ หกพันแปดร้อย นาย รวมทั้งสิ้น สามล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ นาย เป็นเงินชดเชยทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท รถถังถูกทำลาย เก้า คัน รวม เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คัน ราคาโดยประมาณ คันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้า พันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท และรถหุ้มเกราะถูกทำลายเพิ่ม เก้า คัน รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่ คัน ราคาโดยประมาณคันละ สิบสาม ล้านบาท เป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ยานยนต์ทางทหารถูกทำลายเพิ่ม แปดสิบเก้า คัน ยอดรวม สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คัน ราคาโดยประมาณคันละ สอง ล้านบาท เป็นเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ปืนใหญ่ถูกทำลายเพิ่ม สี่สิบหก ระบบ รวม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ระบบ ราคาโดยประมาณระบบละ เจ็ดสิบ ล้านบาท เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท โดรนถูกทำลายเพิ่ม เจ็ดสิบสอง ลำ ยอดรวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ลำ ราคาโดยประมาณลำละ แปดแสน บาท เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านสองแสนบาท จรวดไร้ลำกล้องถูกทำลายเพิ่ม หนึ่ง ระบบ รวม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ระบบ ราคาโดยประมาณระบบละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท รวมทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท รวมมูลค่าความเสียหายทั้งสิ้น ห้าล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพันแปดสิบหกล้านสองแสนบาท สงครามยังคงดำเนินต่อไป หลายแนวรบยังคงต่อสู้กันอย่างดุเดือด ทั้งกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครน ผลัดกันรุก ผลัดกันรับ การต่อสู้นั้น ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบชัดเจน ทางด้านยูเครน ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น ในเวลาปัจจุบัน และทั้งนาโต้และกลุ่ม จี เจ็ด ก็ให้ความร่วมมือและสนับสนุนเพิ่มมากขึ้น ทางด้านประเทศเกาหลีใต้ก็กำลังที่จะไปเยือนประเทศยูเครนและเพิ่มความร่วมมือสนับสนุนยูเครนมากขึ้น ประเทศญี่ปุ่นให้เงินกู้พิเศษกับประเทศยูเครนจากทรัพย์สินของรัสเซียที่ฝากเอาไว้ในประเทศญี่ปุ่น สหภาพยุโรปก็ออกมาประกาศแพ็กเกจการสนับสนุนยูเครนเพิ่มมากขึ้น ทำให้สถานการณ์ของประธานาธิบดีปูตินณเวลาปัจจุบันมีความยากลำบาก การรุกรานประเทศยูเครน ซึ่งหมายมั่นปั้นมือว่าจะสามารถยึดประเทศยูเครนได้ในเร็ววัน กับผิดคาด เวลาปัจจุบันกองทัพรัสเซียสูญเสียอย่างมหาศาล ยากที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์ได้ ประธานาธิบดีปูตินยังคงมีความมุ่งมั่น หรือว่าไว้เชิงนักเลงที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ และขณะนี้มีการสั่งการให้ฝึกซ้อมการรบในสงครามนิวเคลียร์ และงัดเอานิวเคลียร์ขึ้นมาข่มขู่ชาวโลกให้ขวัญผวา ซึ่งในโอกาสต่อไป แอดมินจะพยายามนำเสนอเกี่ยวกับ การใช้นิวเคลียร์ของประเทศรัสเซีย จะ น่ากลัวหรือว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากน้อยเพียงใด สำหรับในวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สำหรับแอดมินยังมีข้อผิดพลาดอยู่มากมาย ขอขอบคุณทุกท่านและขอความอนุเคราะห์ ช่วยให้คำแนะนำ ติชมเข้ามา อย่างช่อง Lama news ด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านและขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ